รูปไหมหล่อไหม
ไหนตัวจริงไหนรูปเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหแดดแดดเปรี้ยงมาก
ใช่ครับ
วันนี้ถ่ายไปกี่ซีนแล้วพี่ไม้
เยอะซีนครับ
อืม
ซีนมันยาวคนมันเยอะ
อืม
วันนี้เยอะใช่ไหม
เยอะครับ เที่ยงคืนครับ
โอ้โหวันนี้ถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
แม่จงจัน
น่าจะเกินแล้วครับตอนนี้ดูจากผลประกอบการอ๋อมีอันนี้ด้วยเหรออะไรอ่ะอันนี้เป็นอะไร
อันนั้นคือยำ มียำวุ้นเส้นกับยำมา
ยำ
ยังไม่เผ็ดได้นะ
ม่า ยำทะเล
เหรออ๋อขอบคุณครับ
ตัวสูงมากเลย
นี่ปากเป็นอะไรไปจับปากปากแห้งเหรอ ระวังระวังรถอ๋อเขาไม่ได้เลี้ยวมา
ไปอุดรเป็นไงบ้างไหม
ครับเหนื่อยครับ ร้อนด้วย
สองวันเลยใช่ไหม
สนุกมากนะคะ หนังอ่ะ คุณหมออาคณี
ดูตอนจบด้วยนะครับ
วันที่ยี่สิบสามนี้ไปสระบุรีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไปไหมล่ะ
ไป
ไป
อ๋อสุดยอด
ไป ต้องถามว่าพี่พี่จะไปหรือเปล่ายังไม่รู้
ไกลนะขับรถสามชั่วโมงเลยนะ ไหวไหม
ถ้าใจไปสระบุรีก็แค่ปากซอย
อ่า
อ้าว งั้นรอบหน้าเจอกันอ่าที่ไหนดีล่ะ
ป่วยถ้าจะไกลก็ป่วย
ภูเก็ตไม่ไหวนะ
ต้องจับปากไหมครับ
พี่ไม้รูปที่ห้อยห้อยอยู่พี่ไม้ชอบรูปไหนที่สุดครับ ในกรอบด้วยเลือกให้หน่อย
จริงเหรอต้องเลือกด้วยเหรอชอบหมดอ่ะ
อ่าชอบอันไหนสุด
เลือกยากจัง
อ่า สักรูปในดวงใจ
เอารูปนี้แล้วกัน
โอ้ย
แข่งเรียงตีนกันอยู่เหรอ
มีคนจองแล้ว มีคนจอง
เออ มีคนจองแล้วรูปนั้นลมปูลม
มีคนจองหลายคนรูปนั้นน่ะ
อืม
แต่มีใบเดียว
นะ
เล่นเรื่องนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ชื่อในเรื่อง
ชื่อแปลก
แปลก ชื่อแปลก
ชื่อปรีดี
ปีดีโอ้ยไม่เห็นแปลกเลย
เป็นหมออีกแล้ว
หมอ
เป็นหมอกี่เรื่องแล้วเนี่ย ช่วยกันนับหน่อย
สาม
สามเหรอ
อ่าแล้วตัวจริงเรียนจบอะไรมา
ไม่เอาตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการมาสิไปย้อนดูใครเป็นแฟนคลับตัวจริงต้อง
อ่า
บอกคุณหมอ
อืม
นึกให้ออก
หล่อจัง คุณหมอหล่อจัง